กลับมาติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะหลังจากที่มีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะขณะที่ออกปฏิบัติหน้าที่ล่าสุดวันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ไปที่อุบลราชธานีไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการห้วยตามาเรียก่อนที่จะเดินทางไปที่ภูมะเขือเพื่อให้กำลังใจทหารแนวหน้าและจะเข้าเยี่ยมทหารที่เหยียบทุ่นระเบิดจนได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสวมเครื่องแบบกองอาสารักษาดินแดนเดินทางจากท่าอากาศยานสองกองบินหกดอนเมืองพร้อมด้วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษหลังเกิดเหตุกำลังพลเหยียบทุ่นระเบิดได้รับบาดเจ็บไปสี่นายจากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็เดินทางไปยังฐานปฏิบัติการอินทุมานหรือภูมะเขือเพื่อรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่และตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองพันทหารราบที่สิบเอ็ดก่อนเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปยังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ โดยขณะนี้นายกรัฐมนตรีอยู่ระหว่างการเยี่ยมกำลังพลที่ฐานปฏิบัติการห้วยตามาเรียสำหรับอาการของกำลังพลที่บาดเจ็บจากเหตุระเบิดโดยเฉพาะจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์แพทย์ต้องนำตัวเข้าห้องผ่าตัดเป็นรอบที่สองเนื่องจากพบอาการติดเชื้อที่บาดแผลโดยพลตรีอัครพลมูลประดับที่ปรึกษาผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้นำกระเช้าและเงินบำรุงขวัญมอบเป็นกำลังใจให้แก่จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ซึ่งเจ้าตัวยังคงมีกำลังใจดีจากนั้นเข้าเยี่ยมพลทหารวชิระพันธนาพลทหารอนุชาสุจารีและพลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัยที่รักษาตัวอยู่ในหอผู้ป่วยโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์เช่นกัน